สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับส้มอีกครั้งใน Excel Tips and Tricks for HR ทาง Think People Consulting Channel เหมือนเดิมนะคะ โดยส้มจะนำทิปและทริคง่ายๆในการใช้ Excel สำหรับงาน HR มาฝากทุกคนค่ะ Aggregate เป็นฟังก์ชันหนึ่งใน Excel ที่มีความสามารถเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ากลับเป็นฟังก์ชันที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักค่ะ แถมยังไม่ค่อยมีใครเอาไปใช้งานมากสักเท่าไหร่ด้วยค่ะ วันนี้ส้มจะพามารู้จักการใช้ฟังก์ชันนี้แบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเอาไปใช้สำหรับการสรุปข้อมูลจาก Excel Table ด้วยแล้วก็ส้มบอกได้เลยล่ะค่ะว่าจะต้องหลงรักฟังก์ชันนี้แน่นอนเลยค่ะ ฟังก์ชัน aggregate ค่ะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ Excel 2010 เลยนะคะ โดย aggregate นี้ทำให้เราสามารถใช้ฟังก์ชันอื่นๆได้ทั้งหมด 19 ฟังก์ชันเลยค่ะ โดยเราสามารถเลือกให้ Excel คำนวณค่าเหล่านี้โดยราคา error หรือว่าแถวที่เราซ่อนเอาไว้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งนี่ทำให้ฟังก์ชันนี้สามารถช่วยให้เราคำนวณค่ามากสุดหรือน้อยสุดอย่างมีเงื่อนไขได้ แม้ว่าเราจะไม่มีฟังก์ชันอย่าง min ifs หรือว่า max ifs ก็ตามค่ะ แล้วถ้าหากว่าเราใช้เจ้าตัว aggregate นี้นะคะ กับ Excel Table ที่มีการสร้าง slicer เอาไว้ด้วยแล้วก็เราจะสามารถสรุปข้อมูลออกมาได้อย่างเร็วมากเลยละค่ะ ค่ะ เรามารู้จักกับ aggregate ให้ดีขึ้นกันอีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างในการใช้งานกันค่ะ aggregate สามารถใช้แทนฟังก์ชันอะไรได้บ้าง เราสามารถใช้ aggregate ทำการคำนวณแทนฟังก์ชันได้มากถึง 19 ฟังก์ชันด้วยกันค่ะ โดยตั้งแต่ฟังก์ชันที่ 13 เป็นต้นไปจะเป็นฟังก์ชันที่สามารถคำนวณแบบ array ได้ค่ะ นอกจากฟังก์ชันทั้ง 19 ฟังก์ชันนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้ aggregate เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่เจ๋งมากสำหรับส้มก็คือ ออปชันในการทำงานของฟังก์ชันนี้ที่เราสามารถเลือกได้มากถึง 8 แบบเลยค่ะ หลักๆแล้วส้มมักจะใช้ออปชัน 3 กับ 6 ค่ะ โดยออปชันที่ 3 นี้นะคะ ส้มจะใช้เวลาที่ส้มใช้ aggregate ร่วมกับ slicer ที่ผูกไว้กับ Excel Table ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสามารถเล่นสนุกแบบ basic อะไรกับ aggregate ได้บ้างค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่ส้มจะทำนะคะ ก็คือส้มจะสรุปข้อมูลนะคะ ที่มาจากตารางข้อมูลนี้ ซึ่งเป็นการคำนวณ salary penetration ที่เราทำกันในครั้งก่อนค่ะ โดยส้มมีทำตัวคอลัมน์เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่เป็นการสรุปว่าพนักงานแต่ละคนนะคะ ตอนนี้เงินเดือนของเขาอยู่ในส่วนไหนของตัว salary structure แล้วนะคะ โดยแยกกันไปเลยค่ะ under Q1 2 3 4 ไปจนถึง over นะคะ ส่วนที่ส้มจะเอามาทำการสรุปค่ะ ก็จะมีข้อมูลตามนี้นะคะจำนวนพนักงานเป็นเท่าไหร่ เงินเดือนสูงสุด เงินเดือนเฉลี่ย แล้วก็เงินเดือนต่ำสุดเป็นยังไงนะคะจำนวนพนักงานนะคะ ที่มีเงินเดือนอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่า under มีเท่าไหร่ Q1 2 3 4 แล้วก็ over มีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะใช้ aggregate ได้ยังไงบ้าง aggregate นะคะสำหรับตัวแรกนี้นะคะ ที่จะดูจำนวนพนักงานค่ะ ส้มจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า count a ตรงนี้นะคะ count a จากนั้นค่ะ ส้มก็จะเลือกฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันที่ส้มจะใช้จะเป็นฟังก์ชันนี้ค่ะ ฟังก์ชันที่ 3 ค่ะ นะคะ จากนั้นส้มก็จะเลือกตัว table ที่เก็บข้อมูลค่ะ ก็จะเป็น table ที่ชื่อว่า employee ค่ะ ส้มจะให้มันนับจากรหัสพนักงานค่ะ ส้มก็จะเลือกรหัสพนักงานขึ้นมา แล้วส้มก็จะ ปิดวงเล็บ กด enter ค่ะ ก็จะได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ว่าตอนนี้ข้อมูลพนักงานของเราที่อยู่ในตารางนี้มีทั้งหมด 19 คน จากนั้นส้มจะมาคิด max นะคะ แต่ส้มจะใช้ฟังก์ชันที่เป็น aggregate แทนที่จะเป็นฟังก์ชัน max ค่ะ แล้วก็เลือกฟังก์ชันที่เป็น max ขึ้นมาค่ะ เหมือนกันนะคะ ส้มใช้ option 3 ค่ะ จากนั้นก็เลือก table ขึ้นมานะคะ ที่เป็น table ที่เก็บข้อมูลของเรา จะเป็น table ที่ชื่อว่า employee อันนี้ ส่วนนี้เนื่องจากส้มอยากให้มันหาส่วนที่เป็นข้อมูลเงินเดือนที่มากที่สุด ส้มก็จะเลือกตัว salary ของเขาขึ้นมาค่ะ ปิดวงเล็บให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะคำนวณออกมาให้แล้ว ตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะคะ ส้มจะขอ copy แบบนี้ และเดี๋ยวจะแก้ไขเอานะคะ โดยการเปลี่ยนแค่ที่ option ตัวฟังก์ชันตรงนี้ค่ะ อันนี้ต้องการ average นะคะ ส้มก็จะเลือก average ขึ้นมาค่ะ กด enter สำหรับอันนี้อยากจะได้ข้อมูลที่เป็น min เลือก min ขึ้นมากด enter ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ ต่อมาค่ะ ส้มจะมาจัดการที่ข้อมูลที่เป็น under Q1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันค่ะ เลือก aggregate ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ส้มจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า sum ค่ะ อยู่ในอันที่ 9 แล้วก็เลือก option เป็น option 3 เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วส้มก็จะเลือกเป็น array นะคะเป็นชุดข้อมูลค่ะ ขอโทษทีก็จะเป็น table ที่ชื่อว่า employee เดี๋ยวส้มจะให้มัน sum ข้อมูลที่ชื่อว่า under ตรงนี้นะคะ ส้มทำแบบ basic ให้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะรู้ว่าจากพนักงาน 19 คนมี 2 คนที่ under อยู่ค่ะ ส้มขอ copy ลงมาแบบนี้เลย นะคะ ตรงนี้ส้มให้มันรวม สำหรับคอลัมน์ที่เป็น Q1 ของส้มค่ะ อันนี้เป็น Q2 อันนี้เป็น Q3 แทน under นะคะ ส้มจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะ Q4 ค่ะ สุดท้ายอันนี้เป็น over ค่ะ ลองรวมจำนวนพนักงานดูนะคะ อันนี้เราสามารถใช้ sum ธรรมดาได้เลยนะคะ ได้ 19 เท่ากันค่ะ ความดีของ AGGREGATE ที่ส้มยังไม่ได้โชว์ให้ดูตรงนี้ก็คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเราเลือกแค่ Department ที่เป็น Account ข้อมูลของเราก็จะเปลี่ยนไปทันทีค่ะ หรืออยากดู Engineer ก็ดูได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากจะดูเฉพาะ Job Grade นะคะ ที่เป็น Job Grade CCAT ค่ะ ก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ การสรุปข้อมูลออกมาให้ Dynamic แบบนี้จริงๆ แล้วสามารถทำออกมาได้ง่ายๆ เพียงแค่อาศัยการจัดการฐานข้อมูลใน Excel Table สักหน่อย ประกอบกับการใช้ฟังก์ชันเจ๋งๆ อย่าง AGGREGATE เท่านี้เองค่ะ ซึ่งเรายังสามารถทำออกมาเป็นชาร์ตเพื่อนำเสนอได้อีกนะคะ ซึ่งในคราวหน้าส้มจะมาลองทำให้ดูกันค่ะว่าเราจะทำยังไง แต่ว่าในสำหรับครั้งนี้นะคะส้มขอจบไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ Excel ในการทำงาน HR หรือว่าอยากทราบเรื่องอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ Spreadsheet ก็สามารถส่งคำถามมาให้ส้มได้ผ่านช่องทางต่างๆ ต่อไปนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Think People Consulting ค่ะ สำหรับวันนี้ส้มขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ